พี่น้องครับ รถมือสองเนี่ย เวลาเฮาบ่ทำความสะอาดอย่างเลยเนี่ย มันจะดูบ่ดีสองนะครับเฮาบ่รู้ว่าสิ่งที่มันจะซึมมันจะเยิ้มมันอยู่ตรงไหนฉะนั้นเวลาผมซื้อรถเข้ามานะครับ ผมก็ต้องมาทำความสะอาดในการตรวจสอบด้วยเบื้องต้นนะครับ แล้วก็เฮามีน้ำยาดีนะครับผมบอกเลยมาพี่ ตากล้องย่างมาแน่ทิพงษ์ อันนี้คือการที่ผมเสร็จไปแล้วนะครับ มันจะช่วยให้ ชิ้นส่วนนี้นะครับ มีความชุ่มชื้นนะครับ จะได้โดนทนนานนะครับ อันนี้เพิ่งผลิตมาใหม่นะแล้วก็จะทำให้สีนะครับเนี่ยมาเบิ้งสีที่หมองคล้ำอันนี้ผมทดลองใช้นะครับ เอาน้ำยาแล้วมาใส่เบิ้งนะครับ ถือว่าบ่มีฝุ่นนะครับบ่มีฝุ่นบ่มีหยังนะครับ ถือว่างามเลยต่อก่อนมันซีดๆนะ แล้วทีเนี้ยนะครับการเบิ่งรถมือสองนะครับ การรถชนมาชนหนักชนเบามาดูยังไงเอานะครับ มารถชนหนักนะครับ ถ้ารถชนหนักมากนี่ซุ้มหน้าเนี่ยคานเขาเรียกว่าเสาหน้าประตูเนี่ยเสาขั้นด้านเนี่ยนะครับ มันจะมีรอยหยุบรอยเห็ดมานะครับ ซึ่งมันจะบ่สวยเหมือนซีลโรงงานนะครับ มันจะบ่สวยเหมือนซีลโรงงาน แล้วน็อตฝากระโปรงทำไมเขาต้องขยับด้วยนะครับหนึ่งถอดทำสีสองถอด ซ่อมเครื่องนะครับ ฉะนั้นมันมีอยู่ 2 อย่าง 2 กรณี มีอยู่แค่นั้น3เอาถอดไปแต่งก็ได้อาจจะเป็นไปได้นะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็ต้องเบิ่งห้องโดยสารห้องโดยรวมนะครับ แต่ถ้าเกิดมันชนมาถือว่าบ่หนักบ่หนา แต่ก็ราคามันถูกพี่น้องก็ซื้อได้ครับบ่แม่นว่าบ่ซื้อบ่ได้ขอให้เครื่องมันดีเนาะซื้อรถนะครับบ่แม่นว่า เฮาสิ เอาแบบงามๆกริบๆมันก็แพงถ้าว่ามันแพงแล้วลูกค้าสิรับได้บ่อยู่มันมีอยู่แค่นั้นครับในการที่ จะเฮาจะซื้อรถมาใช้งานนะครับหนึ่งเฮาเบิ่งของเครื่องดีๆแล้วนะครับ เราไม่สามารถดูภายในได้นะครับว่า ตัวภายในเนี่ยมันมีผุมีก่อนบอนยกเว้นว่าผมรื้อทำความสะอาดให้แบบนี้เห็นแบบนี้จะๆแบบนี้นะครับหลังคาเฮาก็รื้อแล้วซักให้แล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเฮาก็ประกอบช่วงล่าง พรมล่างให้มันสะอาดสะอาดนะครับ แล้วบานประตูนะครับ ทุกอย่างชิ้นส่วนของรถนะครับ จะมีตาของยี่ห้อของรถขนาดนั้นเลยนะครับ ประตูก็มีตาโตโยต้าถ้าของเทียมจะไม่มีตาโตโยต้านะครับนี่ มันจะบ่มีตาโตโยต้าถ้าของเทียมตีตาโตโยต้าแต่ว่าเป็นแหลมๆนะครับเหมือนตอกใหม่นี่ก็แสดงว่าของเทียมนะครับ ของแท้นี่ก็คือของแท้นะครับ ของแท้ถอดนะครับแท้ถอดก็คือ แท้ถอดก็คือการยกสินค้าตัวนี้ออกมาใส่ใหม่นะครับ เอาจากเซียงกงมาใส่ใหม่นี่คือเรียกว่าแท้ถอดแต่รถที่มันเป็นเซียงกงมัน เคยผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ มันก็ต้องถูกกว่าของแท้นะครับจากโรงงานนะครับ ฉะนั้นเวลาเข้าเบิ่งรถ เอาแท้ถอดหรือแท้เทียมพี่น้องกับพิจารณาเบิ่งนะครับรถคันนี้นะครับ โดยรวมนะครับบางๆเดิมๆนะครับ บางๆเดิมๆเคยทำสีมาบ้างนะครับ เดี๋ยวล้อเราเปลี่ยนให้ใหม่ไม่เอาแบบนี้นะครับฝาท้ายมีการ <laughs> มียุบมีหยังนิดนึงนะครับ พี่น้องตรงฝาท้ายมียุบมีหยังแต่ฝาท้ายเดิมโรงงาน ท้ายไม่มีชนนะครับ ไม่มีชนชนท้ายชนหลัง ไม่มีชนแน่นอนนะครับ ส่วนนี้เป็นวีโก้แชมป์นะครับ ปี 2011 ตัว G นะครับ เป็นตัว G ครับพี่น้องครับนี่ เดี๋ยวผมขอเบิ่งก่อนมา อันนี้ปีไหนแน่นะครับ ปี 2011 นะครับ 2011 นี่มาเรามาดูเพจแผ่นเพจอ้อยแผ่นไหน belt สาย belt นะครับ มันก็จะมีบอกเนาะว่า รถผลิตปีไหนนี่ครับ เห็นไหม2011 นะครับ ซึ่งอยู่กับหน้าเล่มนี่ก็ปี 2011 นะครับ มันก็จะตรงกันนะครับ แสดงว่ารถปี 2011 นะพี่น้องแต่ครั้นี้ผมก็จะได้เปลี่ยน ติดฟิล์มใหม่พี่ไทยน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ไฟไทยหลายอย่างนะครับ เอาให้พี่น้องได้ใส่กันยาวๆนะ ประตูบานนี่เดิมนะครับ เดิมโรงงานนี่ตาโตโยต้ายังอยู่เลยนะครับ เราก็ดูประมาณนี้นะครับ แต่เขาไม่สามารถถอดได้เนาะเขาไม่สามารถถอดได้ว่า ไอ้ยังก็บ่สามารถถอดฝาประตูมาเบิงแต่ว่าผมเปิดให้เบิงก่อนนะครับ ก่อนพี่น้องตัดสินใจ ถามว่าคันนี้เครื่องดีบ่ มันก็มีการใช้งานมาแน่แล้ว แต่ก็ถามว่าดีครับผมมันก็บ่ได้ห้างบ่ได้เพดอกเฮาก็อยู่กับเฮาดูแลนะครับ ดูแลการรักษานะครับ สีนี่เดิมๆนะครับ กระจกเดิมทุกบานนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนตัดฟิล์มใหม่ ใช้ไรก็เดิมแน่นอนพี่น้อง ผมจะเอาใช้ไรก็เดิมแน่นอนเนี่ย ระบบเบรกก็เป็นระบบเบรก ABS อีกต่างหากนะครับ เป็นเพราะว่ามันเป็นตัว G จะมี Airbag ABS นะครับ ก็คือเป็นตัวที่ใช้งาน ที่สำหรับว่าลูกค้าจะ เอาไปใช้งานแบบดีๆจักหน่อยครับ มันก็เป็นตัวรุ่นท็อปนะครับรุ่นท็อปนะครับ ชนหน้าไหมไม่มีชนนะครับนี่ ใสๆปิ๊งๆนะครับ ใสๆปิ๊งๆ ใสๆปิ๊งๆมาทางนี้ ทางนี้ก็ใสๆปิ๊งๆนะครับ ก็คือล้อ ล้อเว่าเรื่องกันชนหน้าดิเนี่ยไปล้อแล้ว กันมาดูด้านชนหน้านะครับเราดูชนหน้านะครับ มาดูคันชนหน้าคว่ำตากล้องคว่ำลงไปนี่คานหน้าล่างนะครับนี่ มองผ่านโทรศัพท์ มองผ่านโทรศัพท์ คุณจะได้รู้นะครับไม่ต้องถ่ายแล้วพอแล้วมันทิศพงต้องดูถ่ายผ่านกล้องนะ มันอยู่ตรงไหนเราก็เอากล้องใส่ไม่ใช่เกี่ยวว่าเราจะไปดูข้างล่างแล้วไปเอากล้องไปใส่มันไม่ถูกเอาไหมเอามาไม่ จังนาทีแล้วตอนนี้
5 นาที 26 วิครับ
บอก เอาสรุปแล้วนะครับรถคันนี้ก็สามารถเครื่องยนต์ผมกับการันตีให้ได้นะครับรับประกันเครื่องยนต์10,000 กิโลหรือ 3 เดือนนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนแต่เราจะเช็คตรวจสอบให้ทุกอย่าง นะครับเอาง่ายๆพี่น้องพร้อมใส่นะครับว่าเป็นพร้อมซ่อมแต่ถ้าเกิดว่าพี่น้องสนใจรถคันนี้นะครับราคาอยู่ที่ 228,000 บาทนะครับ 228,000 ได้ยังแน่พี่น้องเขาติดตามเอา นะครับแพงบ่ พี่น้องว่าแพงบ่นะครับคันได้ให้ถึกไปเบิ่งเมืองมองถึก เพราะว่าหม่องที่แพงกับคุณภาพต่างกันนะครับพี่น้องซื้อไปแล้วซ่อมซื้อไปแล้วซ่อมเขาบ่รับผิดชอบซื้อไปแล้วซ่อมผมซื้อคืนนะครับซ่อมบ่ไหวผมซื้อคืนเลยบ่ยากพี่น้องเอาไป ให้ไปใส่กันยาวๆแบบนี้นะครับสำหรับรถคันนี้ก็เป็น ปี 11 นะครับเนาะเดี๋ยวจะเอาไปผมทำงานให้มันเรียบร้อยก่อน นะครับเก็บรายละเอียดติดปอกติดฟิล์มมาเฮ็ดอิหยังให้เรียบร้อยแล้วค่อยมาเบิ่งกันนะครับพี่น้องสนใจก็ติดต่อเข้ามา 0626966229ลาไปก่อนพี่น้องซื้อไปใส่บ่แม่นซื้อไปซ่อม